สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการเล่าไปเรื่อย ข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองกันอีกครั้ง วันนี้บอกเลยว่าเดือดระอุทะลุปรอทแตก ยิ่งกว่าอากาศเมืองไทยเสียอีก เพราะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณเวลานี้ ไม่ใช่แค่เรื่องลิเกการเมืองน้ำลายรายวันอีกต่อไป แต่มันคือปฏิบัติการของจริง ที่ทำเอาใครบางคนถึงกับหน้าถอดสี ขาอ่อนแรงจนแทบจะลงไปกองกับพื้น
เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ คือบทสรุปของความยะโสโอหัง คือจุดจบของพวกกลุ่มทุนสีเทา ที่คิดว่าเงินหนาแล้วจะทำอะไรก็ได้ บนแผ่นดินนี้ โดยเฉพาะที่จุดผ่อนปรนการค้าบ้านท่าเส้น หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ด่านทมอดา จังหวัดตราด ภาพที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ ไม่ใช่ฉากในหนังสงคราม แต่มันคือความเด็ดขาดของราชนาวีไทย และหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน ที่หมดความอดทนกับพฤติกรรมล้ำเส้น งานนี้ไม่มีการเจรจา ไม่มีโต๊ะจีน ไม่มีการขอเคลียร์ เพราะคำตอบเดียวที่ส่งออกไปคือ ตู้คอนเทนเนอร์ที่วางปิดตาย ปิดสนิท ชนิดที่ว่ามดสักตัวก็อย่าหวังว่าจะเล็ดลอดเข้ามาได้
ต้องเกริ่นให้เข้าใจบริบทกันก่อนนะครับ ว่าพื้นที่บริเวณด่านทมอดาฝั่งตรงข้ามจังหวัดตราดของเราเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันเติบโตขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตา ไม่ใช่เพราะการค้าขายชายแดนปกติหรอกครับ แต่เป็นเพราะเม็ดเงินจากทุนจีนสีเทา ที่หลั่งไหลเข้าไปสร้างอาณาจักรคาสิโน สร้างคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ และแน่นอนครับ สิ่งที่แฝงมากับความเจริญจอมปลอมเหล่านั้น คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้พื้นที่ตะเข็บชายแดนเป็นฐานบัญชาการในการหลอกลวงคนไทย พวกนี้ย่ามใจครับ คิดว่าตัวเองมีอิทธิพล คิดว่าเคลียร์หน้าเสือทางฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้ว จะขยับขยายกินแดน หรือจะทำอะไรตามใจชอบก็ได้ โดยเฉพาะพฤติกรรมล่าสุดที่พยายามจะรุกคืบ เข้ามามีบทบาทในพื้นที่ทับซ้อน หรือพยายามจะกดดันให้ไทยเปิดด่านถาวร ทั้งๆที่ความพร้อมและความมั่นคงยังไม่ได้ถูกรับรอง แต่สิ่งที่พวกมันลืมคิดไป คือศักดิ์ศรีของทหารไทย โดยเฉพาะพี่น้องทหารพรานนาวิกโยธิน ที่ดูแลพื้นที่จังหวัดตราด พวกเขาจับตาดูพฤติกรรมเหล่านี้มานาน ความอดทนมันมีขีดจำกัด และเมื่อฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นลง ปฏิบัติการปิดตายจึงเกิดขึ้นทันที รายงานล่าสุดจากพื้นที่ระบุชัดเจนครับว่า ทางฝ่ายความมั่นคงของไทย ได้นำตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ มาวางกั้นปิดช่องทางเข้าออกบริเวณจุดผ่อนปรนบ้านท่าเส้นแบบถาวร ภาพที่ออกมาคือความเงียบสงัดที่น่ากลัวของฝั่งกัมพูชา จากที่เคยคึกคัก มีรถหรูวิ่งเข้าออก มีนักพนัน มีคนจีนเดินกันขวักไขว่ ตอนนี้กลายเป็นเมืองร้างในพริบตา ทำไมถึงต้องรุนแรงขนาดนี้
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเราพยายามใช้การทูต เราพยายามพูดคุย แต่ดูเหมือนเสียงของเราจะไปไม่ถึงหูผู้มีอำนาจฝั่งนู้น หรืออาจจะได้ยินแต่แกล้งทำหูทวนลม เพราะผลประโยชน์ก้อนโตจากค่าเช่าที่จากส่วย 10 นิ้วมันบังตาจนมิด แต่พอนาวิกโยธินไทยงัดไม้แข็ง เอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งโครมเดียว จบข่าวครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีคือภาวะช็อกทางเศรษฐกิจในพื้นที่เฉพาะจุดนั้นครับ ร้านค้า ร้านอาหาร โรงแรมที่สร้างขึ้นมารองรับคนไทยที่จะข้ามไปเล่นพนัน หรือรองรับคนจีนเทา ตอนนี้เจ๊งระนาวครับ ไม่มีลูกค้า ไม่มีคนข้าม เงินที่ลงทุนไปหลายร้อยล้านกลายเป็นเศษอิฐเศษปูน เจ้าของกิจการที่เป็นนอมินีจีนถึงกับนั่งกุมขมับ เพราะไม่รู้จะไปเรียกร้องเอากับใคร จะมาโวยวายฝั่งไทยเหรอ
ฝันไปเถอะครับ พื้นที่นี้คืออธิปไตยของเรา เราจะปิดหรือจะเปิดมันเป็นสิทธิ์ขาดของเรา 100%และที่สะใจไปกว่านั้น คือข่าววงในที่หลุดออกมาว่า ตอนนี้พวกนายทุนจีนเทาที่ลงทุนเช่าที่ดินระยะยาวในฝั่งทมอดากำลังพยายามวิ่งเต้นอย่างหนัก พยายามติดต่อผ่านนายหน้าค้าขายชายแดน ให้มาเจรจากับเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย ขอให้ผ่อนปรน ขอให้เปิดช่องทางเล็กๆ ก็ยังดี อ้างว่าของสดจะเน่า อ้างว่าธุรกิจจะพังพินาศ แต่คำตอบที่ได้กลับไปคือความเงียบ และสายตาอันดุดันของพี่น้องทหารพราน ที่ยืนเฝ้าตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้นอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือการเชือดไก่ให้ลิงดูของแท้ครับ เป็นการส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลพนมเปญและกลุ่มทุนจีนที่อยู่เบื้องหลังว่า อย่าได้คิดจะมาเล่นตลกกับความมั่นคงทางชายแดนของไทย การที่คุณปล่อยให้มีแก๊งสแกมเมอร์ ปล่อยให้มีธุรกิจสีเทามาตั้งประชิดรั้วบ้านเรา แล้วหวังว่าเราจะหลับตาข้างหนึ่งเปิดด่านให้คุณกอบโกยเงินทองกลับไป มันเป็นความคิดที่ตื้นเขินและดูถูกกันเกินไป เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งครับว่า ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมข้ามชาติที่ระบาดหนักในไทย ส่วนหนึ่งมันมาจากฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนเพื่อนได้นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ปอยเปตที่เมียวดี หรือที่thmor da นี้ก็เช่นกัน การที่ไทยใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ปิดตายช่องทางธรรมชาติ และจุดผ่อนปรนที่มีความเสี่ยง มันคือการตัดท่อนน้ำเลี้ยง ตัดเส้นทางลำเลียงคน และตัดเส้นทางหนีทีไล่ของพวกโจรพวกนี้ได้ชะงัดนัก ลองจินตนาการดูสิครับ สภาพของอาคารพาณิชย์ตึกแถวฝั่งทมอดา ที่สร้างเสร็จใหม่ๆ สีตึกยังไม่ทันแห้งดี หวังจะเปิดเป็นร้านนวดเป็นผับเป็นบาร์รับคนไทย ตอนนี้ปิดตายเงียบกริบ ฝุ่นเกาะหนาเตอะ เพราะไม่มีใครกล้าข้ามไป และคนฝั่งนู้นก็ข้ามมาไม่ได้ สินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยที่เคยส่งเข้าไปหล่อเลี้ยงคนในนั้นก็ถูกตัดขาด พวกจีนเทาที่เคยกร่าง ขับรถทะเบียนเขมรมาเบิ้ลเครื่องใส่หน้าด่าน วันนี้หายหัวไปหมดครับ บางก็หนีตายย้ายฐานไปที่อื่น บางก็ต้องยอมทิ้งเงินมัดจำร้านทิ้งข้าวของ เพราะรู้ตัวแล้วว่า game over พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่สวรรค์ของการฟอกเงินอีกต่อไป แต่มันคือนรกที่ถูกปิดตายด้วยตู้คอนเทนเนอร์ของกองทัพไทย มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับว่า ชาวบ้านในพื้นที่ฝั่งกัมพูชาเอง เริ่มออกมาโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ของตัวเองแล้ว เพราะพวกเขาพลอยเดือดร้อนไปด้วยจากการที่ไทยปิดด่าน พ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กตัวน้อยที่เคยหากินสุจริต ต้องมารับกรรมเพราะไอ้พวกทุนสีเทาไม่กี่กลุ่ม ที่รัฐบาลของเขาปล่อยปละละเลย ชาวบ้านเขารู้ครับว่าต้นเหตุมันมาจากอะไร เขาไม่ได้โกรธไทย แต่เขาโกรธที่ผู้นำท้องถิ่นของเขาเห็นแก่เงินหยวนมากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
แล้วถามว่าฮุนมาเนตผู้นำคนใหม่ของกัมพูชาทำอะไรบ้างกับเหตุการณ์นี้
เงียบกริบครับ ยังไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ หรือการแถลงการใด ๆ ออกมาอย่างเป็นทางการ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะหลักฐานมันคาตาไงครับ การที่ไทยปิดด่าน เราทำในเขตแดนของเรา เรามีสิทธิ์รักษาความปลอดภัยของเรา และเหตุผลเรื่องความมั่นคง เรื่องการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ มันเป็นเหตุผลที่สากลยอมรับ ใครจะมาเถียง
เถียงไม่ออกหรอกครับ เพราะตัวเองปล่อยให้มีรังโจรอยู่หน้าบ้านเพื่อนบ้านจริง ๆ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า นโยบายการต่างประเทศและการทหารของไทยในยุคปัจจุบัน เราเริ่มจะเสียงดังขึ้น เราเริ่มจะกล้าชนมากขึ้น ไม่ใช่ประเทศที่ยอมโอนอ่อนผ่อนตาม หรือเกรงใจจนตัวเองเสียเปรียบอีกต่อไป ยิ่งกับเพื่อนบ้านที่มีพฤติกรรมปากว่าตาขยิบ หน้าฉากบอกเป็นมิตร หลังฉากปล่อยจีนเทามาตั้งฐานยิงขีปนาวุธไซเบอร์ใส่คนไทย แบบนี้ต้องเจอไว้แข็งครับ และต้องขอชื่นชมหัวใจของพี่น้องนาวิกโยธิน และทหารพรานนาวิกโยธินทุกนาย ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ท่ามกลางแดดร้อน ท่ามกลางความกดดัน พวกท่านคือรั้วของชาติที่แท้จริง การตัดสินใจเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งวันนั้น มันคือการประกาศศักดาว่า ที่นี่ประเทศไทย พื้นที่นี้เราคุม
บทเรียนครั้งนี้ราคาแพงลิบลิ่วสำหรับกลุ่มทุนจีนที่ทำวด้าครับ เงินที่ลงไปละลายแม่น้ำหมด และเชื่อเถอะครับว่า ข่าวนี้จะแพร่สะพัดไปในหมู่เครือข่ายจีนเทาทั่วภูมิภาค ว่าชายแดนด้านตะวันออกของไทย ไม่ใช่หมูในอวยอีกต่อไป ใครที่คิดจะมาลงทุนสีเทาๆแถวนี้ ต้องคิดใหม่ คิดให้หนัก หรือทางที่ดีอย่ามาเลยจะดีกว่า เพราะจุดจบของคุณคือการถูกขังตายอยู่หลังกำแพงเหล็ก และหมดสิทธิ์ที่จะเรียกร้องขอคืนพื้นที่ทำกินใด ๆ ทั้งสิ้น สถานการณ์ต่อจากนี้เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่า ทางฝั่งกัมพูชาจะแก้เกมอย่างไร จะยอมกวาดล้างพวกจีนเทาออกไปจริง ๆ เพื่อแลกกับการให้ไทยยอมเปิดด่านหรือไม่ หรือจะดันทุลังเลี้ยงไข้พวกนี้ไว้ แล้วยอมให้เศรษฐกิจชายแดนพังพินาศไปต่อหน้าต่อตา แต่สำหรับไทยเราจุดยืนชัดเจนครับ ความมั่นคงต้องมากก่อน ผลประโยชน์ของชาติอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ใครจะว่าเราใจดำก็ช่าง แต่เราจะไม่ยอมให้ใครมาใช้บ้านเราเป็นทางผ่าน หรือมาสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยเด็ดขาด สุดท้ายนี้ผมอยากฝากถึงพวกจีนเทา หรือนอมินีทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ หรือมีคนแปลให้ฟัง จงจำไว้ว่าแผ่นดินไทยศักดิ์สิทธิ์ เงินสกปรกของคุณ ซื้อศักดิ์ศรีของคนไทยบางคนอาจจะได้ แต่คุณซื้อกองทัพไทย และซื้อคนไทยทั้งประเทศไม่ได้ ตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งขวางอยู่นั้น มันเป็นแค่สัญลักษณ์ทางกายภาพ แต่กำแพงที่แข็งแกร่งกว่า คือกำแพงแห่งความเกลียดชังที่พวกคุณก่อขึ้นมาเอง จากการหลอกลวงคนไทย ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณต้องชดใช้ ด้วยการม้วนเสือกลับบ้านเก่าไปซะ
และนี่คือเรื่องราวความเดือด ความสะใจ และความภาคภูมิใจในวันนี้
ใครที่เชียร์พี่น้องนาวิกโยธิน ใครที่สะใจกับการกระทำของทหารไทยในครั้งนี้ ขอคอมเมนต์รูปธงชาติไทย หรือหัวใจสีแดง รัวๆมาที่ใต้คลิปนี้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่แนวหน้าทุกนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ออกไปให้โลกรู้ว่า ไทยเราเอาจริง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ